สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องตัว Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดรางวัลตั๋วสุ่มจี้ที่ได้จาก อีเวนต์ชวนเพื่อน ห้าสิบ คน หรือเพื่อนกรอกโค้ดให้ ห้าสิบ โค้ดนะครับผมไปเราไปรับกัน ปาบเข้าไปนะครับ ไปที่ Go แล้วก็เลือก mission มาราธอนนะครับผม ก่อนที่ผมจะกดรับนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ห้าหก ท่านนะครับ ที่กรอกโค้ดให้นะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ส่วนที่เหลือผมเสกเองนะครับ จะไม่ไปผ่านทีม จะไม่ไปผ่านทีมแน่นอน อ่ะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ ไปรับกันเลย ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางกักขังสุดฮิตนะครับ ปาบเข้าไป อ้าว เด้งนะครับ มันเด้ง อ่า ต่อไปก็หลุมดำสุดฮิตนะครับ ต่อไปก็อุปกรณ์เขียนแบบสุดฮิต ต่อไปก็หมวกสุดฮิตนะครับผม ปาบเข้าไป ถ้านะครับ ถ้าเราทำ ภารกิจครบนะครับ ชวนเพื่อน ห้าสิบ คนนะครับ เอ้ย เพื่อนกรอกโค้ดให้ ห้าสิบ คน แล้วก็เล่นด่านเมิร์ดนะครับ ครบ ห้าสิบ ครั้งนะครับ เราก็จะได้ หนึ่งพัน เพชรเนาะ ไป เราไปเปิดตัวสุ่มจี้กันดีกว่า เริ่มกันที่นะครับ ตั๋วสุ่มจี้กักขังสุดฮิต มา แทนแทน ปึกเข้าไป อุ้ย คู่มือไก่วังใต้สมุทรนะครับ จีที่สองนะครับ หลุมดำสุดฮิตนะครับ มา หลุมดำสุดฮิต ปึกเข้าไป โอ้โห เครื่องสร้างหลุมดำทรงพลัง มันเก่าแล้ว ไอ้หลุมดำอันนี้ <laughs> เอาออกไปได้ละมั้ง มา ต่อไปก็ตั๋วสุ่มจี้อุปกรณ์เขียนแบบสุดฮิตนะ เอาแล้วนะ เขียนแบบสุดฮิต ปึกเข้าไป เฮ้ย โอ้โห อุปกรณ์เขียนแบบผู้ชนะหรือแป้นถ้วยนั่นเองนะครับ แต่ <laughs> เรามีหมดแล้ว เออ มาที่สุดท้ายนะครับ ตั๋วสุ่มจี้หมวกสุดฮิต ไปกันเลย หมวกสุดฮิต ปึกเข้าไป โอ้โห หมวกวิกตอรี่ อ่ะ มันก็ดีนะครับ ดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ถ้าทำ อ่า เนี่ยภารกิจครบนะครับ ก็ขอให้โชคดีกับของรางวัลนะครับ กับของรางวัลที่ได้นะ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย